PM Gadget ฟอร์จูน พระรามเก้า สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของสินค้านะครับผม ตัวนี้เลยชึบโฟกัสฟิล์มกันรอย Apple Watch นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเป็นวัสดุเป็น Temper Glass Soft Glass นั่นเองนะครับ มันจะมีด้วยกันสองรุ่นนะครับ สองรุ่นหมายถึงว่ามีแบบใสและแบบด้านนี่ แบบด้าน แบบใส จะเป็นแบบโค้งลงจอนะครับ ทีนี้เรามาดูวัสดุที่เราติดเข้าไปแล้ว นี่ ตัวนี้ติดเข้าไปแล้ว ตัวนี้เป็นแบบด้านนะครับ มันมีด้วยกันทุกรุ่นนะครับ Apple Watch ของเรามีครบทุกรุ่นเลยนะครับ ข้อดีของแบบด้านที่ผมชอบก็คือ มันลื่นแล้วมันก็รอยนิ้วมือไม่มีนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือเลย กริบมาก เนื้อก็จะด้านๆ นี่โค้งลงขอบแบบนี้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบใส แบบใสก็โค้งลงขอบเหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะเงาเงาสัมผัสลื่นเหมือนกัน นี่ครับ แล้วแต่ชอบเลยครับสำหรับลูกค้าจะชอบแบบใสหรือแบบด้าน เรามีทั้งคู่นั่นแหละครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองงัดให้ดูนะ นี่จะงัดขอบให้ดูว่า มันจะเป็นยังไง นี่มันเป็นสุญญากาศ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยการทิ้งคราบกาวบนหน้าจอ แล้วข้อดีของ glass ตัวนี้นะ มันไม่แตกหักเหมือนกับ tempered glass ที่เราติดในมือถือทั่วไป เพราะตัวนี้เป็น soft glass นะครับ นี่รีดอากาศครับ นี่ เท่าที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ตัว ผมว่าโฟกัส โฟกัสอะรอบนี้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้ค่อนข้างจะเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ ยังไงฝากร้านด้วยนะครับ PM Gadget ฟอร์จูน พระรามเก้าครับผม แอดไลน์มาก็ได้ โทรมาก็ได้นะครับ หน้าร้านก็อยู่ตรงฟอร์จูนชั้นสองห้องสองศูนย์สามหนึ่งนะครับนี่ครับ หากมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ จะรีบมา present ให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ